Chapter one The Real Tractor.
tractor แห่งอนาคต ในความคิดคุณมันเป็นอย่างไร tractor ที่สมบูรณ์แบบที่คุณอยากได้ ต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง ราคาประหยัด แต่ใช้งานได้ด้านเดียว ใช้งานได้หลากหลาย แต่ราคาแพง ทรงพลัง แต่ขาดความคล่องตัว ปราดเปรียว แต่ขาดกำลัง อัจฉริยะล้ำอนาคต แต่ใช้งานยาก ใช้งานง่ายแต่เทคโนโลยี ตกยุค สมรรถนะดี แต่ดีไซน์ล้าหลัง ดีไซน์ล้ำสมัย แต่ใช้งานไม่ได้ จะดีไหมถ้าคูโบต้าได้นำข้อดีและเทคโนโลยีทุกข้อมาทำเป็นนวัตกรรมใหม่ รวมไว้ใน tractor คันเดียวได้ ใช้งานได้หลากหลาย ปราดเปรียว ทรงพลัง สมรรถนะดี อัจฉริยะล้ำอนาคต ใช้งานง่าย ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ราคาประหยัด tractor แห่งอนาคต tractor ที่รวบรวมความต้องการของคุณไว้ในคันเดียว ตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคน สยามคูโบต้าขอแนะนำ tractor คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด พลังแห่งอนาคต
Chapter two The Key of Power.
จากการวิเคราะห์ข้อมูลภาคการเกษตรในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา พบว่าเกษตรกรมีแนวโน้มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกพืช จากปลูกพืชเชิงเดี่ยว มาเป็นปลูกพืชผสมผสานมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา มีอัตราการเติบโตของพืชผสมมากขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันเนื่องมาจากสภาพอากาศที่ไม่แน่นอน และเพื่อลดความเสี่ยง ด้านความผันผวนของราคาผลผลิต ซึ่งทาง Marketing and Engineering ได้เล็งเห็นถึงสถานการณ์นี้จึงคิดค้น tractor ที่สามารถรองรับการทำงานได้ทั้งในนาและในไร่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับภาคการเกษตรในอนาคต จึงเป็นที่มาในการพัฒนา tractor คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด
市場では米作用途に加えて畑作との複合作業が増えてきています。複数の作物に対していちだいのトラクターでこれらをカバーしたいというニーズがあり、今後も増えていくと予想しています。エンジンはエルよんななまるはちがブイににまるさんのエンジンを搭載していましたが、エルごまるいちはちではブイによんまるさんエンジンを搭載しています。排気量がにてんにリットルからにてんよんリットルに大きくなっています。エンジンは高出力化するために排気量をアップして、ロングストロークのシリンダーを搭載してトルクを太くした粘りを良くしています。また、燃料噴射ポンプの改善でクリーンで燃費の良い、燃費の良いエンジンを搭載しています。米作と畑作の複合作業について、これから増えるであろう複合作業に対応するために、可変トレッドの使用を追加しております。さまざまな作物の上管に入っていって作業できるように、後輪トレッドを現行エルよんごまるいちはちではごパターン取れるようにしています。せんひゃくごじゅうごからせんよんひゃくよんじゅうごのトレッドが選べるようになっておって、これまで水田、 sugarcane、cassava、ゴム、palmoil、これらに対応しておりましたけれども、今回のごまるいちはちのトレッドごパターン選べることで、上管ろくじゅうからななじゅうごというコーンの市場にも入っていけるというふうに考えております。さんてんリンクの強化があります。リフトシリンダーから出ているアームなんですけれども、今まで片持ちのものをごまるいちはちでは両、両方で支えるタイプにしております。これによって、えー、畑作でよく使われているインプルメント、片方の荷重がかかるようなものに対しても、斜めの力がかかっても、えー、両方で支持できて耐久性に優れている、そのようなリフトアームを採用しています。
บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ยังให้ความสำคัญถึงรูปแบบการดีไซน์ เพื่อให้ทุกการออกแบบมีความหมาย สะท้อนเจตนารมณ์ พลัง และความทันสมัย
このモデルのデザインは、ひとつめが力強さ、ふたつめがシンプル、みっつめが先進性という、このみっつのキーワードを軸に開発をしてきました。ボンネットの側面に、この深く伸びやかなこういうスリットが入っているんですけれども、これはエルごーまるいちはちが将来の東南アジアの市場全体を牽引していく、そういう力強いイメージを表現しています。このシャープなヘッドライトのデザインから生まれる端正な顔つき、これがですね、Kubotaのトラクターの高い先進性と、あと誠実なものづくりの精神、こういうものを表現しています。夜間に作業をするときに、お客さんがよりパネルの内容を読み取ることができるように、エルイーディーライトを追加しています。まずこのサイドランプというものは夜間に作業するということを想定して、他社に先駆けて追加しました。このサイド作業灯によって、あぜ際の直進するときや、また旋回時、旋回時にタイヤの動きがよく見えるように、そういう見えるように補助すると、そういう役割があります。これによって夜間作業がより快適になると思考えています。手すりを追加することによるメリットなんですけれども、まずひとつめが、操縦性が良くなるということです。なぜかというと、タイヤが、車体が横揺れをしたときに手すりを持つことによって安定させるということができるということがあります。で、もう一つ目が乗り降りをするときに手すりを持つことで、えー、より楽に乗る、乗り降りができるということだと思います。えー、まず、えー、一つ目が、えー、背もたれをより高くしています。で、もう一つが、えー、シートの厚みを厚くして、で、さらに、えー、柔らかくすることによって、えー、お客さんがよりホールド感を感じられるようになっています。この変更によって、えー、より、えー、長時間の労働をしている中でお客さんが疲労感を感じにくい、そういう、えー、設計になっています。
เพื่อให้รถแทรกเตอร์คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทางทีมวิศวกรอุปกรณ์ต่อพ่วง จึงได้ออกแบบคิดค้นอุปกรณ์ต่อพ่วง เพื่อให้รองรับแรงม้าที่มากขึ้น และใช้งานได้หลากหลาย
สำหรับตัวผานบุกเบิกที่ใช้กับ แอล ห้าสิบ ในปัจจุบันรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็เรามีการปรับปรุงมาเพื่อให้มันสามารถใช้ได้ทั้งงานนาและก็งานไร่ เราปรับมุมจนได้มุมที่ดีที่สุดเป็น สิบเจ็ด องศานะครับในเรื่องของการกลบดินเนี่ยเราเราปรับปรุงอยู่ สอง เรื่องที่สำคัญคือ disc angle นะครับ disc angle ของผานผูกเนี่ย เราน่าจะเป็น ยี่ห้อแรกที่เราได้มีการทำผานบุกให้มันสามารถปรับได้ไปตามลักษณะของดินดินอ่อนดินแข็งเราปรับมุม disc angle ได้หมดนะครับตัวนี้เราปรับมุมได้สี่มุมนะครับเราปรับมุมได้ตั้งแต่ สี่สิบเจ็ด องศาจนถึง หกสิบสอง องศา มุมมุมมุมที่เราเราเราปรับ disc angle ตัวนี้ จะสามารถทำให้ดินเนี่ยกลบและสาดและต่อรอยดินได้ดีมาก ครับสำหรับผานพรวนของรุ่น แอล ห้าสิบ ตัวใหม่เนี่ยพัฒนาให้เป็นอุปกรณ์ที่รวบรวมเอาทั้งข้อดีของผานบุกกับผานพรวนเนี่ยมาเข้าด้วยกัน กระทู้เนี่ยเราจะมีหกกระทู้เกษตรกรจะสามารถ เปลี่ยนจากหกใบเป็นห้าใบจานได้ไม่ยากโดยการ หมุนกระทู้ที่สามขึ้นนะครับปรับกระทู้ที่หนึ่งกระทู้ที่สองและกระทู้ที่สี่กระทู้ที่ห้า เพื่อให้ระยะระหว่างจานเนี่ยเท่ากัน เกษตรกรเราก็จะสามารถไถได้ลึกขึ้นนะครับแล้วก็สามารถกบหญ้าได้นะครับกบวัชพืชได้แล้วก็การสาดดินอะไรต่างๆก็จะสามารถทำงานได้ดี นะครับผานตัวนี้ก็จะสามารถทำงานได้ทั้งปรับห้าใบหกใบลูกค้าทำงานได้สะดวกใช้เวลาแค่ยี่สิบนาที มีการพัฒนาโรตารี่ตัวใหม่เนี่ยให้สามารถทนทานกับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นของ แอล ห้าสิบ นะครับรวมทั้งต้องทนทานสำหรับงานไร่ด้วยแล้วก็งานนาแห้งด้วยนะครับโดยการปรับปรุงในเรื่องของในในส่วนของตัว เราเรียกว่า comb cover เนี่ยก็คือตัวกระโปรงกระโปรงของโรตารี่เนี่ยเราปรับปรุงให้แข็งแรงขึ้นโดยการเสริมพวก rib ต่างๆหรือว่าคือเสริมกระดูกเสริมเอ็นเข้าไปเพื่อให้ตัวกระโปรงเนี่ยสามารถรับการสั่นสะเทือนแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างแข็งแรงทนทานไม่ไม่มีปัญหาในเรื่องของการแตกต่างๆในส่วนของตัวใบมีดเองนี้เราก็เลยเพิ่มความหนาของใบมีดขึ้นมาจากหกมิลลิเมตรเป็นเจ็ดมิลลิเมตรนะครับเรียกว่าอายุการใช้งานก็จะมากขึ้น สำหรับตัวใบมีดคานบนหรือเราเรียก Special Dozer นะครับ ใบมีดคานบนของตัวรถแทรกเตอร์รุ่น แอล ห้าสิบ เนี่ยเราปรับปรุงให้มันมีความเอ่อเรียกว่าแข็งแรงทนทานขึ้นเรามีการพัฒนาขึ้นมาโดยมีการทำให้ตัวแขนเนี่ย ทำงานได้แข็งแรงทนทานขึ้นนะครับเพราะว่ารถห้าสิบแรงเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเอ่อมีตัวอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยสามารถ แข็งแรงสามารถทนต่อการใช้งานของเกษตรกรได้นะครับ มีการปรับปรุงตัว ตัวแขนของใบมีดนะครับให้ใหญ่ขึ้นนะครับโดยเรามีการปรับขนาดของท่อเนี่ยใหญ่ขึ้นอีกห้าเซนเรามีการลดจุดหมุน ในการทำงานของตัวอาร์มนะครับตัวแขนให้มันต่ำลงการดันดินในดินดินแห้งอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องล้อลอยจะสามารถทำงานดันดินได้ดีดีมากขึ้นนะครับ ในส่วนของใบมีดคานล่างที่ใช้กับ แอล ห้าสิบ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ารถ tractor มันมีมีแรงม้าสูงขึ้นนะครับแล้วก็สมรรถนะสูงขึ้นเนี่ยเราจึงเพิ่มความสูงของใบมีดอีกห้าเซนนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะทำให้เวลาลูกค้าเกษตรกรดันดินไปแล้วเนี่ยดินก็จะไม่ล้นใบมีดนะครับแล้วก็จะได้ปริมาณดินที่พาไปเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับสามารถดันไปโดยที่ไม่เป็นภาระกับตัวรถก็ให้เกษตรกรจะประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็การทำงานก็จะสามารถทำให้เสร็จได้เร็วขึ้น
ทั้งหมดใน Tractor Kubota แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ถูกออกแบบมาเพื่อการเกษตรในอนาคต ถูกออกแบบให้รองรับการเพาะปลูกที่หลากหลาย รองรับทุกขั้นตอนการทำงาน และรองรับเกษตรกรทุกคน
Chapter three The Power for You.
ทุกวันคุณใช้พลังในการทำงานหนักแค่ไหน คุณคิดว่าคุณทุ่มเทให้กับงานหนักไปไหม คุณเหน็ดเหนื่อยและท้อแท้กับงานของคุณหรือเปล่า คุณทำแบบนี้เพื่อใคร เพื่อตัวคุณ หรือเพื่อคนที่คุณรัก อนาคต มีไว้เพื่ออะไร เราต้องสู้กับปัจจุบัน เราทำเพื่อใคร เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง เพื่อคนที่อยู่ข้างหน้า หรือบางคนที่สู้เพื่อคนอื่นที่ไม่รู้จัก เขาว่ากันว่า tractor ที่ดีต้องมีพลัง พลังที่จะถูกส่งต่อแก่เรา พลังที่ทุ่มเท และใช้พลังกับวันนี้อย่างเต็มที่ พลังที่จะฝ่าฟันอุปสรรค พลังที่จะสร้างความหวัง พลังใจที่ไม่ยอมแพ้ พลังที่จะดูแลคนที่เรารัก พลังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า เราเคยมีคำถามหรือเปล่า หยาดเหงื่อที่เราทุ่มเท มันจะสูญเปล่าไหม มันจะไปจบที่ตรงไหน ทุกพลังที่ทุ่มเท จะมีคุณค่า ถ้าเรารู้ว่า เราสู้เพื่อใคร ทุกพลังจะมีค่า ถ้ามันทำให้คนอื่นมีความสุข และทำให้เราภูมิใจได้ พลังจะมีค่า ถ้ามันทำให้คนที่เรารักนั้นมีค่า พลังจะมีค่า ถ้าเรารู้คุณค่าของพลัง tractor คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด พลังแห่งอนาคต